เช้าๆครับต้อนรับอาจารย์พัดนะครับจากอุดรธานีนะครับ สนใจการปลูกไผ่พาชมโซนไผ่บงหวานชมหน่อครับ พาชมโซนไผ่รวกหวานครับ
ครับวันนี้ไร่สวนเราต้อนรับอาจารย์พัดใช่ไหมครับจากอุดรอำเภอไหนนะครับนี่
ครับผม ครับบ้านดุงครับ
อยู่บ้านดุงอาจารย์อยากจะมาชมมาชิมไผ่รวกหวานนะครับ สนใจอยากจะปลูกเนาะ ก็เลยพาเข้ามาอยากรู้ว่าไผ่ไผ่รวกหวาน
ไผ่รวกหวาน
หนออร่อยไหมนะครับ
อืม
เดี๋ยวพาอาจารย์ดูแล้วก็ ให้อาจารย์ลองขุดดูนะครับนี่ครับ
ครับผมครับครับ
ไผ่รวกหวานนี่
อ๋อมันมีอันต่อเก่าอยู่ไง
ตัวนี้ทำให้มันขาวครับ อันนี้พาอาจารย์เรียนรู้อาชีพชาวสวนไผ่
อืมอันนี้คือต่อเก่าใช่ไหมครับ
อันนี้ก้อนนี้ ใช่ตอเก่าอันนี้ก็คือโซนห้าปี
เอาละนะ
ครับ
เอ้าแสดงว่ามันอ่อนอยู่นะนี่
ออนเรียบร้อย โอเค
อืมเอ้ยมีสองหน่อ
โอ้มีสองหน่อ
โอเค แกะก่อน
เอ้ยดินนิ่มอยู่
มีดินนิ่มอยู่
แต่มีรากออกดีดี อุ้ยสามหน่ออีกสี่หน่อ หน่อดกมากเลย
นี่ ดีเนาะ
เก็บไหมนี่ นะเอาการอยู่นะ
เรียบร้อยครับหน่อสดไผ่รวกหวาน พาชมโรงอบขยายพันธุ์ไผ่ของไร่เราครับ
ผักหวานป่าอายุสิบกว่าปีครับพาอาจารย์พัดชม เมล็ดยังไม่ สุกครับ
พาชมต้นยางนาลงเชื้อเห็ดอายุปลูก สิบ เดือนครับ ต้นยางนาและต้นกุงครับ
อาจารย์พัดมาที่โซนบ้านนาครับมาชิมหน่อสดไผ่รวกหวานที่อาจารย์พัดขุดนะครับแล้วก็หน่อต้มครับอาจารย์ครับลองชิมดูครับ
อืม ชิมอันนี้ก่อนนะหน่อดิบนะ
ครับหน่อดิบครับอาจารย์
อืม
อันนี้เป็นหน่อสดไผ่รวกหวานสุขสวัสดิ์ครับลองชิมดูว่า
กรอบมากเลย
จะหวานไหม
อืมชิมแล้วนะ
อ่าโอเคครับอาจารย์ เป็นไงครับอาจารย์
อืมหวานกรอบ
หวานกรอบ
เหมือนหน่อเหมือนหน่อเพกเลย
เหมือนหน่อเพกใช่ไหมฮะอืม
ใช่ไหม อืมอร่อย ลองชิมนี่ดู
ต่อด้วยหน่อต้มไผ่รวกหวานครับ
ครับ
อืม มีกลิ่นหอมเพิ่มขึ้นมาแต่นี่กลิ่นหอม
ครับ หอมเหมือนอะไรครับอาจารย์
อืมเหมือนกินข้าวโพดเลย
ครับ
อร่อย
ที่บ้านดุงอุดรมีไหมครับแบบนี้
ไม่เคยเจอ
ไม่เคย
อันนี้แทบไม่มีเศษเลยนะ คือแบบมันจะเนียนอ่ะ
ครับ
อืมอร่อย
เพื่อนๆนะครับที่อยากเข้ามาชมเข้ามาชิมเหมือนอาจารย์พัดก็มาได้ครับที่ไร่สุขสวัสดิ์ครับอยู่ที่บ้านให้เดือตำบลนาทานอำเภอเมืองจังหวัดหนองบัวลำภูครับวันนี้ขอบคุณอาจารย์พัดมากครับขอบคุณครับ
ครับสวัสดีครับ
อาจารย์พัดที่มาอุดหนุนต้นพันธุ์แล้วก็หน่อสดไผ่รวกหวานได้เราครับขอบคุณครับ
เจ้าของสวนดูแลดีครับ
ขอบคุณครับ
ให้ทานไผ่อร่อยด้วย
ขอบคุณ